พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการจัดกิจกรรม Yamaha Moto Challenge ปีที่ 5 เดินหน้าพัฒนาทักษะวิชาชีพ กีฬามอเตอร์สปอร์ต ร่วมกับ 20 สถาบัน อาชีวศึกษาเอกชน ลงแข่งขันความเร็ว ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยในปีนี้ยังคงใช้รถแข่ง Yamaha Exciter 150 จำนวน 20 ทีม 20 คัน โดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ร่วมกับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโครงการเรียนรู้วิชาชีพมอเตอร์สปอร์ต Yamaha Moto Challenge 2019 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 การแถลงข่าวครั้งนี้จัดขึ้นที่ Yamaha Riding Academy เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2562 ที่ผ่านมา โดยโครงการนี้เป็นการนำนักศึกษาแผนกช่างยนต์เข้าร่วมเรียนรู้ในการจัดการทีมสำหรับการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ พร้อมลงแข่งขันจริงในรายการชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งในการแถลงข่าวนั้นก็มีคณะครูนักศึกษารวมถึงคณะผู้บริหารของ Yamaha ประกอบไปด้วยคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายกีฬายานยนต์ คุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูน ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายสื่อสารการตลาด กลุ่มรถออโตเมติกและตราสินค้า บริหารลูกค้าสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์และสื่อดิจิทัล รวมถึงอาจารย์กำพลพรสูงส่ง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริการ พิธีการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญ ดร.อดิศร สินประสงค์ นายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขึ้นกล่าวเป็นคนแรก ซึ่งทางดร.อดิศรก็ได้กล่าวขอบคุณทางยามาฮ่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ซึ่งเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ด้านทักษะช่างยนต์ระดับสูงสำหรับนักศึกษาในวิชารถจักรยานยนต์ ถัดมาก็ได้เชิญคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายกีฬายานยนต์ของยามาฮ่าขึ้นกล่าวในพิธีการแถลงข่าวครั้งนี้ว่า Yamaha Moto Challenge ปีที่ 5 นี้ยังคงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัล ชนะเลิศประจำปีให้กับทีมแข่งขันที่ทำคะแนนสะสมได้มากที่สุดอันดับที่ 1 จากทั้งหมด 4 สนามในปี 2019 นี้ โดย 20 สถาบันที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันในปีนี้ต้องผ่านการอบรมอย่างเข้มงวด ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ภายใต้หลักสูตร Motorsport Education และนักแข่งต้องผ่านการฝึกอบรมจากนักแข่งระดับแชมป์อย่างเดชาไกรศาสตร์แชมป์เอเชีย และแชมป์ออลเจแปน รวมถึงนักแข่งคนอื่นๆ รวมถึงอาจารย์ผู้ควบคุมทีม ต้องศึกษาและทำความเข้าใจกฎกติกาต่างๆ และมารยาทในการแข่งขัน ซึ่งยามาฮ่ามุ่งหวังที่จะพัฒนาต่อยอด องค์ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาผ่านกีฬามอเตอร์สปอร์ต เรื่องราวของ Yamaha Moto Challenge ปีที่ 5 นี้เป็นอย่างไร เราจะมาฟังการสัมภาษณ์ของคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายกีฬายานยนต์ และสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ใน รายการ Moto Challenge ซึ่งจัดมาเป็นปีที่ 5 นะครับซีซั่น5 ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าในช่วงปีแรกๆการพัฒนาของศักยภาพของนักเรียนก็ยังเป็นปกติเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วหลังจากต่อเนื่องมาถึง 4 ปีในปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าทุกโรงเรียนสามารถ ทำความเร็วนะครับเพิ่มขึ้นได้ในทุกสนาม สามารถทำลายสถิติของโรงเรียนตัวเอง หรือตัว best lap ทั้งหมดได้นะครับ รวมไปถึงเราจะเห็นการพัฒนาการของ นักเรียนนักศึกษารวมถึงช่างนะครับ ในรายการต่างๆ เราจะเห็นมากนะครับ นักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมรายการแม้กระทั่งเป็น ช่างในรายการ Wild Card ของ World Super Sport นะครับ600นะครับที่ผ่านมา เป็น นักเรียนนักศึกษาเข้าไปร่วมเป็นทีมช่างใน Asia Road Racing ของทีมบริษัท รวมไปถึงเข้าร่วมรายการ Yamaha Championship รวมไปถึง Thailand Championship ต่างๆ เราจะเห็นนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมใน หลายทีมนะครับ อันนี้คือการพัฒนาการที่เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วนักเรียนทุกคน เข้าใจการทำงานเป็นทีมอย่างมากนะครับ แล้วมีพัฒนาการแบบมืออาชีพครับ ในเข้าจริง ๆ แล้วบุคลากร ของ Moto Challenge ร่วมๆ500 กว่าคนเกือบ600 คนแล้วนะครับ ที่สามารถ จบหลักสูตร Moto Challenge ในแต่ละปีตลอด 4 ปีที่ผ่านมา แต่เราจะเห็นว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องเรียนต่อนะครับ แล้วก็จนกระทั่งเป้าหมายคือจบปริญญาของนักเรียนทุกคนนะครับ ตามเป้าหมาย ผมเชื่อว่านักเรียนเหล่านั้นก็จะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะกลับเข้ามาสู่วงการถ้าหากมีโอกาสนะครับ แล้วก็วงการมอเตอร์สปอร์ตไทยพร้อมที่จะเปิดการขยายการเติบโตขึ้นนะครับ บุคลากรเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเข้ามาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตในทันที แต่สำหรับในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้นปีนี้ ผมได้เห็นนักเรียนอยู่ประมาณ 30-40 ท่านวนเวียนอยู่ในตลอด ก็ราวๆก็ประมาณสัก 7-8%ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับ จากวันนี้ไปทาง ทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งทีมแข่งแล้วก็สตาฟโค้ชเป็นคุณเดชาไกรศาสตร์มาเองนะครับ ก็จะนำการพัฒนานักแข่งของทุกทีมให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงวันนี้ในปีนี้เราจะให้นักแข่งเข้าใจเรื่องตัวรถมากขึ้น ไม่ใช่เข้าใจเรื่องการขี่อย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นจะต้องเข้าใจเรื่อง ตัว ช่วงของรถการ setting ช่วง นักเรียนต้องสามารถตอบสนอง หรือให้อาการของรถได้ดีมากกว่าปกติ กว่าเทียบเท่านักแข่งมืออาชีพนะครับ สิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้ทุกทีมสามารถทำการแข่งขันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
สำหรับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการในปีนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนตัวของผมเอง แล้วก็นักแข่งทุกคนใน Yamaha Thailand Racing Team ก็จะพยายามนำความรู้ความสามารถทั้งหมด แล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีครับมาถ่ายทอดให้น้องๆครับ น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นนักแข่งมืออาชีพครับ เพื่อพัฒนาต่อไปในรายการในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบครับ หรือว่าในวงการมอเตอร์สปอร์ตพวกเราก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ รวมถึงช่างเครื่องด้วยครับ อย่างทางทีม Yamaha Thailand Racing Team ก็มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถครับ ก็พี่ๆทุกคนก็จะพยายามถ่ายทอด แล้วก็นำความรู้ที่มีครับประสบการณ์จริงๆ มาแนะนำถ่ายทอดสู่กับทุกๆคนที่เข้าร่วมโครงการ Yamaha Moto Challenge ครับ
สำหรับ Yamaha Exciter 150 นั้น เป็นมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตสุดเร้าใจ เครื่องยนต์ 150 ซีซี คลัตช์มือ 5 เกียร์ Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ กระบอกสูบไดอะซิล ที่ให้พลังออกตัวแรง เร่งแซงอย่างเหนือชั้น กับดีไซน์ที่เฉียบคมนะครับลู่ลมตามหลักแอโรไดนามิก สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมี fairing หน้าเหมือนรถสปอร์ต ให้ความแหลมคมตั้งแต่หัวจรดท้าย ชุดไฟหน้า LED ไฟท้าย LED เช่นกัน เรือนไมล์ดิจิตอลแบบ Full LCD บอกครบทุกฟังก์ชัน โช้คอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้าหลัง และมีขนาดยางหลังที่ใหญ่ถึง 120/70 ขอบ 17 นิ้ว มีราคาเพียง 63,000 บาทเท่านั้น นับเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาด 150 ซีซี ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในขณะนี้ครับ เอาละครับ เวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในสัปดาห์หน้า ผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ